ปียก
เขาบอกเขาบอกคนบ่กินข้าว
มื้อนี้บ่มีกับข้าวพี่น้องเอ้
อืม ทางชิ้นเท้าแพงต้มข้าวเปียกสู่กิน
ย
เอ้ยมากินข้าวเปียกเด้อเฮาสิต้มมาทำ
สบายดีบ่มีกับข้าวมื้อนี้ กินแบบนี้แหละฮ้อนๆ
เท้าจ่อยกับมาสระผมแล้วก็
สบายดีพี่น้อง
ให้กินข้าวเปียกก่อนจังเมื่อว่ะ
อืม
สบาย กล้าเบิ่ง
เอ็มสิปรุงบ่หลายเฮ้ยใส่แต่น้ำตาล
เดี๋ยวป้าเมาเมื่อส่งดอก
เอารถไฟผ่าตัวไปใส่เฮ้ย
เพิ่นสากแบต
ชากแล้วเริ่มแบต
โอ้ย
เดี๋ยวกินแล้วเองเมื่อส่งโตเฮ้ย
บอกข้าวเมื่อ เมื่อกับศึกษาอีกลองเบิ่ง
ก็เนี่ยฮักกระทุ่มกลัวๆยังบ่บ่ได้เลิกหรอกหัวแรง
มันเลิกแต่ว่ามันขำไว้
อืมทำไว้
น้ำส้มเอามะนาวเอาเด้อเฮ้ย
ว่า
แมว
ทุ่มเสร็จ
แมวแมว
ๆนั่งบ่อยู่เด็กดอกนั่งเป็นห่วงแม่
บอกบอกนางว่าขั้นว่างเวียกไปซอยสาวแพงเนี่ยเด้อนาสาวแพงเต็มถุง
เออบัดว่างเฮ้ยบัดตัวว่าง
อืม
ตอนหับเสมอยังว่ายังเป็นธง
เฮ้ยถงน้องชิโน่กับบ้าน
นั่นแล้วยังว่า
เกี่ยวได้เฮ้ย
ตัวว่างแหละตัวมาโลดคันตัวว่าง
แม่
ก็คือบนย่อถ้วยขึ้นไปตรงมันจะเอาง่ายเออ ถ้าอยากกัดกับบีกับบีมีแล้วอ่ะพอแล้วเอา
อืม เตรียมบ่ ขอบใจเด้อสาวแพงต้มข้าวเปียกสู่กิน
ให้มันฮะ
ใจจะลายเด้อ
น่ารักมากเลยน้องสาวล่า
จ้า
น่าย่องกินเอง
ย่องกินก็เป็นเนาะคน
<laughs> ย่องกิน
ว่าไปเอาซอสผักเคี้ยวมาในลูกอยู่ในยันว่าคุยกับใส่
เรียบร้อย
น้ำข้าวเปียกกับพอดีเหนียวนั่นน่ะ
น่ากันไป
อืมนั่นแหละมันจังแซ่บ ปรุงรส
ตักเอาจนมันอิ่มเลยเฮ้ยยังลายอยู่
เริ่มจะอิ่มตรงนี้
โอ้
กินให้มันอิ่มได้จนเครื่องหม้อพอ
อิ่มเพื่อนฮะ
เอ้ยหม้อบักใหญ่หนึ่งแม่นเบอร์สามสิบผู้บ่
ไอ้งัดที่หมดก็ถึงงาน
อืมโครงไก่บักฮัมบ่อยู่เนาะบักฮัมนี่
แมวแมวแมว มันอยู่หรอก
โหลดเบาติ่งค่ะ
ไม่เอากระเพาะไก่
สิไปปั่นข่าวแฮนเบาแพงแล้วไปยู่โหลดเดียวนี่ค่ะ
เออ
เอาได้สวยเลย มันเป็นอะไร ไก่
ทักทายพี่น้องทักทาย เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
เออ
ขอบบุญขอบคุณนำ เอฟ ซี
โอ้ยจะสิตาม
ที่เป็นห่วงเป็นใยสาวจอย
เอามาใส่กันกันนะ
ไปก่อนไปได้งับประตู เอองับเนาะ
งับแล้ว
เอาไปอยาก
แซ่บหน้านะจ๊ะ
อย่าลืมอัดเด้อจอย
อืม ปลา นะ รสนี้นะ
<laughs> ปลาดำเพราะว่าเฮ้ย ประตูย่างอันเมื่อโอ้ยจะเป็นชาติว่าซั่น
อืม
ลืมลืมอันขอบใจอันหมอจ่อยซ้ำว่าซั่น ลืมขอบใจนางจ่อยซ้ำว่าซั่นนางจ่อยมาซอยมื้อนี้โอ้ย ลุกขึ้นมาบ่เป็นบ้านอนบ่เฮ้ยว่าพัดพากันอันเว้าแต่เรื่องมะกล้วยเว้าเรื่องนั้น <laughs> กล้วยอันเพิ่นออก
แปลกประหลาดวะ
เออกล้วยอันของแปลกนั่นแหละพี่น้องมัวแต่โซกันเรื่องกล้วยโลด ห้วยมืดตีบาดนี้แตกมาไผมามัน
ทำไว้เนาะ
นอนเนาะพากันนอนให้พักผ่อน
ทำไว้อะ
ปลุกแต่นอนแบบมาโซเรื่องกล้วยอีก โซไปโซมามืดแตกไผแตกมัน
กล้าป่ะ
เฮ้ยตัวสีอิ่มบ่เอาอีกแม่เบิ่งแม่แม่
โอ้ยอยากกินหมูบดอะไร
แม่กล้า
กลางกลาง อยากกินหมูบดซึ่งบดตักใหม่ อยากกินหมู
โอ้ยลอยกระปุง
ไม่ร้อยดิ
หลาตักเอาเองไอ้เอื้อยบ่ตักให้ลูกหล่ะ หลาบริการเองบ่ เอาเฮียนเห็ดเองเด้อลูกเด้อมันสิได้เห็ดเป็นเด้อ เดี๋ยวช่วยตัวเองไม่ได้นะ โตมาช่วยตัวเองบ่ได้นะต้องฝึกทำเองนะ
จับขึ้น
อืม
โอ้ย
เอ๊ะเอื้อยฮัดให้แล้วพอ
มาลิงไว้บ้าน
ป้า
ยังก็ อ่าเดือดดืดประมาณยังลูกอ่อน
ไผเฮ้ย น้องบอสบ่
เฮ้ยน้องบอสอยู่หน้า
อ้าวเสียงติ่งติ่งก็ได้ว่าน้องบอส
ลูกค้าอีลอย
อ้า ลอย ลูกค้าอีลอย มามืดแท้ลูกมันชื่อหยัง
ร้อยเอ้ย
ไอรีน
บ่ได้ยาก
ลงมาลูกลงมา ลงมายันตกนะลงมา
ไปนั่งเสิร์พัดลม
เบิ่งดูไผลูก
ไป
บ้า
โอ้บ้าบ้าอยู่ไหนลูก
อืม
ฮะ ถามเป็น
อยากว่าหยัง เอ้ยคือบ่เอาไปถู
ตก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  ตกลูกตก
ไอ้บอสเมื่อหน้า
เอ อถามหาตกนะเฮ้ย
ตกตกตก
ไอ้บอสเมื่อนอนหน้า
ตกนี่อีร้อยสิเตะนี่นี่นี่ไอรินสิเตะนี่ลูกจังนั้นมันสิล้ม
ไอ้บอสเมื่อนอนหน้า
น่ะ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 ดื้อนะ บุ้มเอ้ย
ถ่าย ถ่ายเออบุ้มก่อนแป๊บนึง หนูต้องห้องจังหน่อยละไม่
ฮะบาเดวะสัน
อยากเห็นยังกับบ้า
อยากเห็นยังลูกอยากเห็นยังกับบา
ชวนบ้าไปเล่นบ่
<coughs> บาเดบอสเดเออกูจักถามแหละ <coughs>
ถามคนดูเพิ่นมาซื้อเพิ่นมาเล่นซื้อหยัง
บาเดอีนางมาเล่นหรือมาซื้อของ
มาหลินปะลอย
มาเล่นบ่ลูก
ของป้าเมามีหอมนะเฮ้ย
มาซื้อบ่
ถามหน่อยถามหน่อย
มาซื้อ
เออแมคโครลูกแมคโคร
มาซื้อหรือมาเล่น ถ้าซื้อก็มีเงินแหละ
หลักมาเล่นแล้วฮะ
ลอยมา
ป้าบ่ได้ยัดงูกูเทสบ่
ล่างเลยแล้ว
ป้าเกือบก็บ่ใส่
เมื่อไม่ร้อย
น่ะ นี่อ้ายมานำหมดเลยลูก เกือบก็บ่ใส่ยังว่าได้จิกติ่งติ่งติ่งมานึกว่าน้องบอสมา
มามามาเจ้ามาเข้ากันเลย
อ้ายมานำเลยลูก
มาจะมา
อ้ายมานำเลยกลางเว้นยังมาเล่นเด้อลูกเด้อ
เอาเอาพร้อมกัน
มาเพราะว่าบาเดบอสเด
แกงหา
เฮ้ยรถแมคโครลูก
ขอโทษ เที่ยงใจ
ฮะ
ฮะ
<laughs> เมื่อลูกมันคำมื่นจังมาเล่นเด้อ
มื้ออื่นจังมา
มื่นจังมาเด้อลูกเด้อ
เออมาพอดี
อยากมาเล่นน้ำบาร์น้ำบ่
อ๋อบอสเดบาเดเออ
คือบ่เคยมาเล่นมัน
ผู้จักถามเลยเนาะ
บ่บ่เคย บ่เคยมาเล่นได้
อ่ะพอคืดที่อยากมาจ้ะบอสเดบาเด บาเดบาเดแต่เก่าคือบูมบูม
มามาพี่น้อง
เดินเดิน
มาซื้อของบุมนะ
อืม
มันตกใช่ไหม
เอ้ยสั่งปรุงรสเด็ดบ่ได้เด้
งาน อืม
ป้านั่ง
มึง
เบิ้งข่อยสิเอาอันลูกขู่มาก่อน
กินอยู่เพิ่งมา
แมว
เอา
อินเดียเออเห็นแบบจีนแล้วเนาะ เออ ก็หมักแบบเจิดเว้ย
เออกาวิตีเนี่ย
อืม
ถ้าก็ต้องเคสเลยนะ
อีนางมันตาบ่เห็นหุ่งแท้มันก็
ของเจ้าน่ะอิหยังเกาะ
แท้มันก็เจิดแล้วก็กวมลงได้บ่ได้เจิดเลยได้เด้มันเริ่มรุดแหละ
เออ
ตาเพิ่นบ่ <laughs> ตานางแพงบ่เห็นหุ่ง
เจิดก็จะเป็นยังจะแพงยังหมักแบบเจิด
เออเจิดมันเท่
ฮะ
อืม
คนจีนเขาหมัก หมักเห็ดเจิดแบบนั้น
บอกจะว่าเอา ลายเซ็นได้ป่ะ
ก็เห็นได้เสร็จนะต้นน้ำบ่อย เขาเออไล่เสร็จ
เดี๋ยวป้าเมาก็สิปะตักมางัดฮ้อนๆก่อนพี่น้อง
ไล่เสร็จผสมขุ่นบ่
บริษัทเลย
เออมีแต่เศษอย่างเดียวเลย
งัดฮ้อนๆแซ่บๆก็เด้อ
เป็นอย่างเดียวนะ อาจารย์มันออกเสียงมันสีงามอาจารย์
อืม
เอาสมุนจบจบที่ประกอบ
เฮ้ยกระดูกมันใส่ตัวนี้ได้เฮ้ยใส่ถ้วยหน่อย ไว้ให้หมา
ป้าสำนังในโรงลานข่อย
บอกให้ผ่อนเสียงลงแม่กับบ่ผ่อน
อีลา อีลาลูก ผ่อนเสียงเนี่ยจ้า เจ้าเบิ่งผู้เดียวจะคือเปิดกระดอแท้ลูก เออสั้นตะว่าใส่จนว่า สำนังในโรงไปหึมหึมอยู่เสียง
มันบ่อยากสมแห้งบ่วะ ป้าเมาก็บอกพ่อหมังนาวอยู่มีเลยอยู่ตู้เย็น
บ่มีน้ำส้มมันนะเยอะน้ำมังนาวเยอะ
ไอ้ใส่หน้าไป
น้ำมังนาวขวดนะ
น้ำส้มหมังนาวนั่นบ่เอานะมันคิ้วนั่นเอาหมังนาวสดๆน่ะ
บ่แซ่บ
อืมงั้นเหรอคะ
อืม
เอาคลิปนี้จะพาเบิ่งผสมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อป้าเมาก็อดใจบ่ไหวเลยอยากงัดล่ะ
มาไปเนาะ
เสียงมันเหลืองอะนะ
อืม
อยากกินล่ะ
เด้อเด้อ
ขอขอบคุญขอบคุณน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำคอมเมนต์
มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อเด้อ
ไปใส่สอดมาพริก
ใครที่เข้ามาชมโอ้ยเว้าไทยกับบ่ท่องดอกใครที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ขอให้โชคดี มื้ออื่นเตรียมลุ้น เตรียมลุ้นเตรียมเฮงเตรียมปังมื้ออื่นนี่ถูกหวยรวยเบอร์หวยไทยได้มื้ออื่นนี่พี่น้องข้อหวยเด้อ เว้าเฉพาะผู้มักหวยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้บ่มักกะ บ่เป็นหยังเนาะ ถ้ารุ่นอันเลขอยู่ในเครือกล้วยนี่อันตกกกกล้วยนี่มื้ออื่น พอกันคลิปหน้าโชคดีจ้าสบายดี